อยู่กับแบรนด์ปนันชิตามาเกือบ 4 ปีแล้วค่ะ จากวันแรกที่สต็อกแค่ 10 กล่อง เริ่มจากการเป็นลูกค้าด้วยซ้ำชอบติดใจแล้วก็มาเปิดบิล 10 กล่อง วันนี้คือสต็อกไม่เคยต่ำกว่าล้าน ทุกวันนี้กำไร 6 หลักทุกเดือนค่ะ
กุ้งนะคะเริ่มจากการเป็นตัวแทนของแบรนด์ตั้งแต่วันแรกที่เปิดแบรนด์ โดยที่ไม่มีตัวแทนเลยสักคนหนึ่งขายออนไลน์ก็ไม่เป็น แต่วันนี้นะคะ มีกำไรต่อเดือน 2-3 แสนได้
ปกติก็ทำงานประจำนะคะ เงินเดือนก็หลักแสน แต่พอมาขายออนไลน์เนี่ยยอดขายเป็น 10 ล้าน และที่สำคัญยังมีทีมงานที่ตามมาอยู่ด้วยกันกับเรา แล้วก็มีรายได้กันทุกคนก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ
ภูมิใจนะคะที่ได้สร้างรายได้ให้กับคนใกล้ตัว แล้วก็เพื่อนๆอีกมากมายค่ะ
เราไม่เคยทำงานเลย เราอยู่บ้านสามีเลี้ยง มันไม่มีคุณค่าในตัวเองเลย พอเราลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เรามาอยู่ตรงเนี้ย เราหาเงินได้เดือนเป็นล้าน
เป็นแม่ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆค่ะ คิดว่าเราอ่ะเป็นภาระของสามีด้วยซ้ำตอนนี้ใช้แล้วก็ขายด้วยนะคะ ตอนนี้มีรายได้ที่พอที่จะเลี้ยงลูกใช้ส่วนตัวแล้วก็เปย์สามีได้ด้วยค่ะ
จากเงินแค่ 100 บาทเนี่ยยังต้องขอคนอื่นนะคะ แต่ทุกวันนี้นะคะ แนนเป็นคน support ค่าใช้จ่ายของทุกคนในบ้านได้เลยค่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เลี้ยงดูครอบครัวเองทั้งหมด รายได้ทั้งหมดมาจากการขายสินค้าแบรนด์ปนันชิตาแบรนด์เดียว ตอนนี้ล่ะคะ ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ รายได้ทั้งหมดปนันชิตาจัดให้เลยค่ะ
เมื่อก่อนทำงานประจำค่ะ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ได้ทำงานประจำแล้วทำงานประจำนะคะ รายได้เฉียดแสนเลยนะคะ แต่มาอยู่ที่นี่นะคะ คือรายได้มันมากกว่าเยอะมากค่ะ คือขายดีมากนะคะ อยากให้มาลองดูค่ะ
ตั้งแต่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำนะคะ มาขายตรงนี้ประมาณ 3 ปีนะคะ รายได้นะคะ ต่อเดือนกำไร 600,000 ขึ้นไปจนถึงตอนนี้ประมาณล้านก็มีนะคะต่อเดือน คุณภาพชีวิตดีขึ้นที่ปนันชิตาเลยค่ะ
ขายกาแฟก็ 4 ปีแล้วค่ะ ขายไปขายมาตอนนี้ก็ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่แล้วค่ะ บ้านก็เบาๆ 20 ล้านค่ะ
ตอนนี้ชีวิตคือ happy มากซื้อบ้านหลังใหม่ แล้วก็ปิดบัตรเครดิตทุกตัวเพราะปนันชิตาเลยค่ะ
เก๋นะคะเริ่มนะคะตัวแทนด้วย0 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกวันนี้นะคะ สั่งของทีนึงนะคะ หลักล้านเลยนะคะกำไรนะคะ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 6 หลักนะคะ คือแบบดีใจมากที่แบบว่าได้สร้างรายได้ให้ตัวเองและสร้างรายได้ให้คนรอบข้างด้วยนะคะ ยังไงนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.